สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับหนีเสือปะจระเข้จริงๆ แต๊งค์เตือนแม่แตงโมตั้งสติ ไปฟังคนที่ไม่รู้จัก เบิร์ดถึงกับเข้ามากลางโพสต์ เรียกได้ว่าแต๊งค์พงศกรนั้นตั้งแต่แตงโมนิดาจากไป ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มาปกป้องแตงโมอยู่ตลอด และได้มีการเคลื่อนไหวล่าสุดอีกครั้ง โดยโพสต์เตือนคุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโม โดยมีภาพและข้อความระบุว่า คุณแม่ควรตั้งสติแล้ว หันมาปรึกษาคนใกล้ตัวก่อน เช่น คนในครอบครัวของตัวเอง ญาติฝั่งคุณพ่อน้องโม หรือเพื่อนๆน้องโม ที่สำคัญที่สุดคือ คุณแม่ต้องฟังคนใกล้ตัวให้มากขึ้น และขอความช่วยเหลือจากคนนอกเท่าที่จำเป็นเท่านั้น พร้อมติดแฮชแท็กว่าด่ากันไปก็เท่านั้น ช่วยกันคิดดีกว่า พร้อมกับแคปชั่นด้วยว่า คนรอบตัวแม่แตงโมตอนนี้มีแต่คนนอก มีแต่คนเล่นใหญ่พูดมากสาระน้อย ทั้งทนายทั้งสสหนีเสือปะจระเข้จริงๆ ก่อนจะหาทนายหรือหาทีมงานมาช่วยเรื่องน้องโม แม่ถามความเห็นคนในครอบครัวของโม หรือเพื่อนๆโมบ้างสิ คนที่เคยสนิทกับน้องโมที่หวังดีกับโม มีเยอะแยะ แม่ไม่ฟัง แม่ไม่เคยถาม แต่แม่ไปฟังคนที่โมไม่รู้จัก พวกนั้นทำไม โดยงานนี้เบิร์ดแฟนของแตงโมก็ได้เข้ามากดไลค์ถูกใจ ส่วนหนิงปณิตานั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตบมือรัวๆอีกด้วย ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ